สิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับคือพวกเขาแค่อยากแล้วก็อยากเป็นอยากได้อยากมีอยากรวยแต่พวกเขาไม่เคยเชื่อเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นอะไรสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบยิ่งใหญ่แต่คุณไม่เชื่อเลยว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างก็จะไม่มีความหมายครับมันเป็นเพียงแค่ลมๆแล้งๆครับจะเรียกว่าฝันลมๆแล้งๆก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคิดต้องสร้างหลักฐานด้วยให้เราเนี่ยกับจิตใจเราเนี่ยมันเชื่อว่ามันคือเรื่องเดียวกันสมองไม่รู้ว่าคุณกำลังหลอกหรือว่านี่คือเรื่องจริงครับคุณต้องคิดแล้วก็ลงมือทำจึงจะสร้างหลักฐานให้ความคิดของคุณเนี่ยและจิตใจของคุณมันเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นถ้าคุณนะครับอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอย่าแค่อยากคิดปุ๊บแล้วก็ลงมือทำเพื่อสร้างหลักฐานให้จิตใต้สำนึกจำว่านี่คือเรื่องที่ฉันต้องการนี่คือเรื่องที่ฉันปรารถนานี่คือเรื่องที่ฉันเนี่ยได้รับแล้วมีแล้วและนี่คือเรื่องที่ฉันเนี่ยกลายเป็นมันแล้วสอนจิตใต้สำนึกของคุณให้รู้สึกแบบนี้บ่อยครั้งครับและคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นครับโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ